ดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาชมอีกเช่นเคยครับวันนี้เราได้ออเดอร์กระเป๋าตังค์มาครับพี่ลูกค้าครับไปเจอเราใน TikTok ครับแล้วก็ทักสอบถามข้อมูลมาทาง inbox ครับผมว่าอยากจะได้กระเป๋าเป็นหนังฟอกฝาดเนื่องจากว่าวันก่อนครับได้เห็นตัวเข็มขัดหนังฟอกฝาดที่เราทำออกมาครับพี่ลูกค้านะครับใช้ใบเก่าของพี่เขาเนี่ยไปประมาณ 8-9 ปีแล้วครับแรกๆมันขาวจั๊วเลยครับตอนนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วครับผมแต่ปัญหาก็คือว่าอยากได้ไซส์นี้สัดส่วนนี้ขนาดนี้ครับซึ่งพี่ลูกค้าก็ไปตามหาตามท้องตลาดนะครับแล้วก็งานพวก handmade ต่างๆครับก็ซื้อมาใช้แล้วแต่ยังไม่ถูกใจครับผมตรงนี้เนี่ยพอพี่ลูกค้ารู้ว่าสามารถสั่งทำได้ก็เลยแวะมาหาครับตรงนี้ครับเราก็เลยวัดขนาดสัดส่วนออกมานะครับโดยทำออกมาตามเป็นสเกลเดิมและความต้องการเพิ่มเติมที่พี่ลูกค้าเนี่ยใช้มันมาแล้วประมาณ 8 ปีอยากจะเพิ่มลดสเปคตรงไหนเราก็เลยจัดการออกมาให้ครับเรามาเริ่มชมกันดูนะครับผมตัวนี้คือตัวชิ้นงานที่เราทำเสร็จครับผมเราจะคำนวณออกมาจากสัดส่วนเดิมครับโดยด้านนอกนะครับตรงนี้จะยาวอยู่ที่ 21 เซนครับผมด้านในจะอยู่ที่ 20 เซนครับสาเหตุที่เป็นลักษณะนั้นเนื่องจากว่าเวลาเราเอางาน 2 ชิ้นหรือเอากระดาษ 2 ชิ้นมาประกบกันลองดูนะครับผมเวลาเราพับแล้วครับด้านนอกครับมันจะสั้นลงเพราะว่ามันจะไปกินในครับทำให้ด้านนอกเนี่ยเราต้องเพิ่มความยาวให้กับตัวในเพื่อจะได้ครอบคลุมอยู่ด้วยกันได้ถ้าเราทำออกมาแล้วเป็น 2 ชิ้นขนาดเดียวกันแล้วมาประกบนะครับผมเราจะไม่สามารถพับได้ต่อมาครับหนังหลาย ๆ ที่เนี่ยก็คือเป็นหนังแท้ครับแต่จะมีหลายเกรดครับหนังตรงนี้เวลาพับแล้วบีบแล้วหนังจะไม่เป็นเส้นรอยแตกนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นหนังวัวแท้ 100% เลยสามารถใช้ได้เกิน 8-10 ปีเหมือนที่พี่ลูกค้าไปซื้อที่ต่างประเทศครับแล้วก็หาซื้อในบ้านเราไม่ได้ครับผมตรงนี้ครับเมื่อเราได้ขนาดสัดส่วนตามที่พี่ลูกค้าต้องการแล้วเรามาดูว่าพี่ลูกค้าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมนะครับพี่ลูกค้าบอกว่าใบเก่าครับเขาทำออกมาคือตรงเนี้ยครับเขาจะต่ำลงมาครึ่งนึงครับเวลาเปิดออกมาแล้วเงินมันชอบแผลบครับแล้วก็บางทีจะหล่นออกมาครับพี่ลูกค้าก็เลยให้เรายกสูงขึ้นมาจากเดิมครับผมต่อมาคือหลังๆเนี้ยพี่ลูกค้าบอกว่าต้องใช้บัตรครับบางทีขึ้นรถไฟฟ้าครับบางทีต้องพกบัตรเครดิตเอาไว้ครับซึ่งใบเก่าของพี่ลูกค้าตรงนี้ครับเขาทำชิ้นในตรงนี้เตี้ยใช่ไหมครับมันก็เลยใส่บัตรไม่ได้ใส่ได้แต่เงินครับผมแต่ข้อดีของมันก็คือมันบางสลิมครับแต่ปัจจุบันนี้พี่ลูกค้าต้องการจะใส่บัตรครับเราก็เลยออกแบบออกมาเป็นลักษณะ2ใบหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ทำใส่ด้านนี้ล่ะเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับบางคนถือกลับหัวครับผมตัวบัตรมันจะตกหล่นครับแล้วด้วยความที่คุณลุงท่านนี้นะครับผมพี่ท่านนี้นะครับใช้แล้วครับบอกว่าอยากจะได้เป็นลักษณะล็อกเอาไว้เมื่อเราพับแล้วครับเราจะสะบัดยังไงก็ตามครับผมบัตรก็จะไม่หล่นขึ้นแล้วก็ไม่พุ่งออกเพราะว่ามันโดนการพับไว้อยู่ครับผมตรงนี้เราก็ออกแบบสัดส่วนออกมานะครับแล้วก็ความหนาตรงนี้เวลาเราใส่นะครับผมลองใส่เต็ม maximum แล้วนะครับเราสามารถใส่แบงค์พันแบงค์ห้าแบงค์ร้อยได้แบงค์ยี่ได้ครับตัวนี้ผมลองเอามานะครับ maximum จะอยู่ได้ประมาณ 25 ใบครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะตัวเงินนะครับที่เรากางออกมานะครับบังเอิญว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เต็มจำนวนแบบนี้นะครับเราก็จะใส่ลงไปได้เลยครับผม อันนี้พอเราอัดลงไป maximum ครับเราจะรู้สึกว่ามันฟูใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังครับหนังมันจะมีแรงรัดครับเวลาใส่ลงไปแล้วจะหนาเท่านี้ครับผมซึ่งตรงนี้ทดสเกลออกมาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ1เซนครับผม อันนี้เราก็ทำออกมาแล้วก็ส่งคลิป VO ให้กับพี่เขาครับพี่ลูกค้าเห็นแล้วชอบใจมากเพราะมันได้ความบางสลิมใส่บัตรได้2ใบแถมขนาดสัดส่วนตรงตามต้องการก็คือเก็บไว้ในกางเกงก็ได้กระเป๋าเสื้อก็ได้ครับแล้วก็หนังตัวนี้คือหนังฟอกฝาดนะครับเวลาเราใช้แล้วมันจะมันเงาขึ้นมาเองครับแรกๆนะครับมันจะเป็นสีขาวจั๊วเลยครับผมแต่พอโดนเหงื่อครับผมโดนอากาศครับโดนความชื้นโดนการใช้งานมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปตอนที่เราลงไข่ปลาวาฬให้ชมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะตัวชิ้นงานที่เราทำขึ้นมาเป็นโดยเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละบุคคลครับส่วนท่านไหนครับชอบหนังสีอื่นครับผมชอบทรงอื่นครับผมบอกได้ครับเพราะว่าแต่ละท่านจะชอบไม่เหมือนกันอย่างท่านนี้ต้องการความเป็นหนังครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะก็คือเป็นหนัง1ชิ้นครับแรกๆนะครับหนังมันจะหนาเท่านี้ครับผมนี่คือตัวหนังนะครับที่มันเป็นความหนาครับผมเราจะต้องไปปอกให้มันบางครับมันจะมีตัวเครื่องสไลด์เหมือนเราไปกินชาบูครับพอเราสไลด์ออกมาได้ตามความต้องการความหนาที่เราจะใช้แล้วนะครับมันก็จะเป็นสเกลของมันหนังพวกนี้มันจะมีความทนทานครับไม่หักแตกลอกและที่สำคัญคือถ้าเป็นหนังวัวดีๆเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นครับลูกค้าสบายใจได้ว่าหยิบออกมาแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นแต่ถ้าลูกค้าไปเจองานแบบนี้ครับแล้วมีกลิ่นเหม็นนะครับมันเป็นหนังเช่นกันครับแต่ว่ามันเป็นหนังที่เราปอกไอตัวเยื่อข้างล่างทิ้งครับมันจะเป็นหนังที่ไม่ดีครับซึ่งมันได้แค่คำว่าหนังแต่มันใช้งานจริงไม่ได้มันจะมีกลิ่นสาบและเหม็นมากๆลูกค้าหลายๆท่านก็เลยบอกว่าไม่กล้าใช้หนังซึ่งลูกค้าไปเจอหนังแบบสเปคต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นหนังแพงๆครับเราลองไปดูพวกกระเป๋าพวกแบรนด์เนมครับใบละ 3-4 หมื่นที่เขาทำเป็นหนังเราจะไม่ได้กลิ่นสาบหนังเลยครับแต่ถ้าเราไปเจองานที่เป็นงานทั่วๆไปครับผมหรือว่าแบบเป็นงานที่เอาหนังเบาะรถยนต์มาทำเนี่ยมันจะเหม็นมากอันนี้เราก็จะคัดหนังเกรดออกมาให้กับลูกค้านะครับซึ่งเวลาใช้งานก็จะได้สบายใจว่าหยิบออกมาแล้วนะครับจะไม่มีกลิ่นตุ่ๆไปกวนใจคนรอบข้างครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขัดไข่ปลาวาฬให้พี่ลูกค้าอีกหนึ่งทีครับแล้วก็แพ็คส่งไปหาพี่ลูกค้าก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามมากดให้กำลังใจแล้วก็แวะมาอุดหนุนงานร้านเรานะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ